สวัสดีครับพบกับแขกจากเต็นท์รถคุณหญิงนะครับผมหรือว่าคุณหญิงออโต้อิมพอร์ตก็ได้วันนี้ผมต้องบอกกันเลยว่าผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับแต่ว่าจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศการปล่อยรถเจ้า Cayenne คันนี้ดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่า Cayenne คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมเต็นท์คุณหญิงเนี่ยไม่ได้ขายแค่มือสองนะครับมีป้ายแดงมาด้วยและรถคันนี้นะครับกำลังจะไปส่งมอบถึงพัทยากันเลยเพราะว่าลูกค้านะครับอยู่ที่พัทยาเรามีบริการสไลด์ไปถึงที่แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศแล้วกันอ่ะแล้วหลายๆคนถามผมเหมือนกันว่าซื้อรถมือหนึ่งจากเต็นท์คุณหญิงเนี่ย service ที่ไหนอะไรยังไงผมต้องบอกเลยนะครับช่วงนี้ผมเอาแต่ Porsche มาเป็นหลักเลยแล้ว Porsche ทุกคันนะครับผมมี warranty หลังการขายให้ทุกคัน warranty นี้นะครับไม่ได้ใช้ที่ว่ามาซ่อมที่เต็นท์คุณหญิงนะครับผมเพราะหลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วเราเป็นเต็นท์เรามีที่ซ่อมที่มีมาตรฐานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ รถทุกคันนะครับผมให้ warranty กับที่สยาม nine one one เลยนะครับผมแน่นอนใครที่ใช้ Porsche จะรู้จักสยาม nine one one อยู่แล้วว่าความมาตรฐานในการ service เขาเป็นยังไงรถของผมนะครับผมทุกคันที่ออกจากเต็นท์คุณหญิงไปมี warranty ที่สยาม nine one one ให้ทุกคันอ่ะอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับผมใครที่กำลังกังวลว่าจะมาซื้อรถที่เต็นท์เราดีไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมแต่วันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Cayenne คันนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปส่งถึงที่มาเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมนะครับบรรยากาศอันมีความสุขของเราในวันนี้ละกันเนาะเจอกัน โอเคเราก็มาถึงพัทยาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอารถลงอะไรเรียบร้อยแล้วแหละตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบให้กับทางลูกค้าใหม่ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปเนาะเพราะว่าตอนท้ายคลิปจะมีสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมความเป็นมาของรถคันนี้แล้วก็กับทางลูกค้าที่มีให้เรานะครับผมว่ารู้จักเราอะไรยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็ขอไปดูบรรยากาศนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้มีความสุขมากตัวผมเองที่เอารถมาส่งก็มีความสุขคือ มันเป็นจะให้พูดว่ารถเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นแค่รถอย่างเดียวนะมันเป็น สิ่งที่บ่งบอกด้วยนะครับผมว่าชีวิตเราก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเราสามารถ afford รถคันหนึ่งที่ราคาเท่านี้ขึ้นมานะครับผมมีความสุขมากเห็นอย่างนี้คือมันเป็น motivation มันเป็นแรงผลักดันให้เราทำไปต่อเรื่อยๆให้เรามี จุดนี้สักวันหนึ่งเดี๋ยวผมต้องมีจุดนี้เหมือนทางพี่คนนี้ได้นะครับอ่ะ โอเคสวัสดีครับพี่ ตอนนี้อยู่ที่พัทยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาส่งมอบตัว Cayenne ไฮบริดคันนี้นะครับ
ค่ะ
ให้กับทางพี่แนะนำนิดนึงเลยดีกว่า
อันนี้พี่ป๋องนะคะ แล้วก็อันนี้พี่ก้อยค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
<chuckles>
ก็ได้ซื้อรถอันนี้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะ
ใช่ถอยป้าย
ค่ะ
รถใหม่เยี่ยมเลย
แดงเลย
เป็นไงบ้างพี่ตอนไปดูรอบแรก เห็นไปดูแค่เมื่อวานนี้เลย
คือผมอะดูตอนแรกอะดูในรูปผมคิดว่าเออจะเป็นยังไงเนาะจะสวยไหมเนาะจะถูกใจไหมเนาะเพราะเราเห็นแค่ในรูปเราก็เออเราอาจจะแบบเราไม่อาจจะไม่ชอบแบบแม็กหรืออะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูตัวจริงเนี่ยคือมันลงตัวทั้งหมดเลยมันเห็นแล้วมันแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย
อ่า
เออเห็นแล้วมันโดนมันใช่เลยอะมันเกินกว่าคาดฝันเยอะนะสวยมากรถมันสวยจริง
โอ้ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ที่จริงคันนี้นี่เพิ่งวันที่15เพิ่งจองไป
ใช่ค่ะ
ๆใช่ครับ
ทำเรื่องทำราวนี่มาแค่3วันเองได้รถเรียบร้อย
ใช่ครับได้
ใช่ค่ะ
แล้ว
รถเลย
ก็ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ
ไวมาก
ก็เป็นไงบ้าง
ใช่
<chuckles>
เรื่อง process ในการทำงานก็ถือว่า
ถือว่าก็คือกระชับฉับไวจบง่ายนะครับผมตัดสิน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใจง่ายนะครับผม
อ่า
บริการดี
ก็รู้สึกบริการดี
ขอบคุณมากครับผม
<chuckles>
ก็ถ้างั้นคงไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้แล้วนะครับสำหรับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ผมได้มาส่งมอบตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ผมดูแลพี่ถึงขนาดนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถก็ติดต่อมาได้เลยแล้วกัน
ครับผม ได้ครับ
ได้ค่ะ
นะครับ ก็ขอให้พี่เฮงๆรวยๆขึ้นไป
ได้ครับ
รถคันต่อไปก็อย่าลืมผมแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับพี่โอเคถ้างั้นวันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับเต็นท์กันดีกว่า เจอกันที่เต็นท์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ